ณ กรุงศรีอยุธยา ขุนศรีวิสารวาจา ตัดสินใจออกเดินทางไปล่าสัตว์ในป่าลึก เขาเดินลึกเข้าไป จนกระทั่งพบกับนางฟ้าผู้เรอโฉม นางก็คือนางมโนรา เทพธิดาจากเขาไกรราช นางมโนราพลัดหลงจากพี่น้องระหว่างลงมาเที่ยวชมโลกมนุษย์ ขุนศรีวิสารวาจา รู้สึกประทับใจในความงดงามของนางมโนรา ทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว นางมโนราแปลงร่างเป็นมนุษย์ และใช้ชีวิตอยู่กับขุนศรีวิสารวาจาในเมืองหลวง ทว่าความสุขนั้นช่างสั้นนัก ท้าวทศพรหมเทพผู้เป็นพ่อของนางมโนรา รู้ข่าวว่าลูกสาวของเขาไปรักกับมนุษย์ ท้าวทศพรหมโกรธแค้นมาก